แนวทางในการเซตฝาสี่วาล์วmio อันนี้จะบอกแนวทางคร่าวๆเบื้องต้น เอาไว้เป็นไอเดียแล้วกัน แต่ว่าไม่ต้องทำตาม 100% ก็ได้ แต่ว่าเอาเป็นไอเดียแล้วกัน ฝามามันจะเป็น เบ้าเนี่ย อันนี้คือผมแต่งไปละ ลืมถ่ายให้ดู ก็คือตรงเนี้ยมันจะมีโหนก ทั้งสองฝั่งใช่ไหม เราเจียแต่งโหนกตรงนั้นออกลงไป แค่ให้มันเรียบเสมอกัน เรียบเสมอกันทั้งสองฝั่ง ไม่ต้องขุดเนื้อลงไป แค่เจียอย่างเดียว ส่วน เบ้าฝาเนี่ย ผมจะไม่จิกตามขนาดลูกสูบนะ อันนี้ก็คือ เบ้าเดิม ผมไม่จิก เพราะว่าผมต้องการให้ตรงนี้เป็น standard ไว้ก่อน แล้วก็วิธีการก็คือ สิ่งที่ต้องแก้เอาไปเลยแล้วต้องแก้ ก็คือรูหัวเทียนสำคัญที่สุดก็คือรูหัวเทียน ถามว่าทำไม เวลาเขาเจาะมาเนี่ยมันจะมีขี้เศษที่เหลือเนี่ยตรงหัวเทียนเนี่ยเยอะมากเขาจะไม่ได้เก็บงานมาให้ เราควรเอา บอสเนี่ยแต่ง ให้รูมันไม่มีคม ถ้ารูไม่มีคมเนี่ยโอกาสบ่าวาล์วจะแตกน้อยมาก แล้วสิ่งที่จะต้องทำก็คือฝั่งนี้ ผมจะเปิด ทะแยงมุมขึ้น อันนี้คือ standard ถ้าเรามอง standard มันจะเป็นมุมตรง มันจะเอียงน้อย มันจะเอียงน้อย ส่วนฝั่งนี้มันจะเทออกมา มันจะเทออกมา ก็คือวิธีการก็คือ ก็เอาประเก็นฝาที่จะใช้เนี่ยใส่เข้าไป ส่วนตัวคือผมจะวัดจากขอบ ประเก็นเนี่ยเข้ามาถึงตรงกลางเนี่ย 4.5 4.5 เสร็จปุ๊บ เนื้อทั้งสองฝั่งเนี่ย มันจะไม่เท่ากันนะ ฝาเนี่ยมันจะวาล์วมันจะเอียงมาฝั่งนี้เยอะกว่าฝั่งนี้ ฝั่งเนี้ย มันจะเหลือ ถ้า standard มันจะเหลือเนื้อฝั่งนี้เยอะมาก มันจะเหลืออยู่ประมาณ ถ้าวัดจากขอบเนี้ย 4.5 เนี่ย ฝั่งนี้จะเหลือเนื้ออยู่ประมาณมิลหนึ่ง ฝั่งนี้จะเหลือเนื้ออยู่แค่ 0.5 ฝาเนี่ยมันจะเอียงมาฝั่งนี้ มันจะเอียงมาฝั่งนี้เยอะกว่าฝั่งนี้ อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นทุกฝาหรือเปล่า แต่ฝาผมเป็นแบบนี้นะ ก็คือผมใช้วิธีการวัด สมมุติว่าวัดแล้วตรงเนี้ยเหลือเท่าไหร่ ผมเจียออกแล้วผมวัดตรงเนี้ย ให้เหลือขอบเนี้ย 4.5 4.5 สมมุติว่าข้างเนี้ยมันเอาออก 0.5 ใช่ไหม ผมก็เอาเวอร์เนียร์ ขีด 0.5 แล้วผมก็กรีด เป็นรอยไกด์นำทาง แล้วเวลาเจีย ผมจะเจียแค่ ผมจะใช้ดอกแบบนี้ ดอกไว้สำหรับเปิด port 2จังหวะเนี่ย เอียงแบบนี้ ก็คือจะไม่ขุดเนื้อด้านล่าง จะไล่จากข้างบนตรงเนี้ยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมันถึงขอบที่เราขีด แค่นั้นพอ ก็คือจะให้มุมมันเอียง ไม่ได้ขุดทั้งฝาลงไปนะ ไม่ได้ขุดทั้งฝาลงไป ก็คือจะเหมือนทางนี้ มุมมันจะเทออก มุมมันจะเทออก เวลาจุดระเบิดปุ๊บมันก็จะเทออกไปทางนี้ แต่ถ้าเป็นฝา standard เนี่ย มันจะจุก อยู่ข้างใน เพราะฉะนั้นเราจะใช้วิธีการ ก็คือเอียง แบบนี้ ทำแบบนี้ อันนี้คือวิธีการเซตคร่าวๆเบื้องต้นแนวทาง ความ ต้องการของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แนวทางไม่เหมือนกัน อันนี้คือขึ้นอยู่กับการปรับใช้ บางคนเขาก็ เอาตรงนี้ออกทั้งหมดเลย ตรงนี้มันจะเทไปเลย มันจะเทเป็นมุมเทไปเลย เขาจะเหลือข้างบนนี้ไว้ บางคนเขาจะจิกเบ้าฝาแล้วก็เทตรงนี้ออก อันนี้คือแล้วแต่คนนะ แล้วแต่คนทำ แล้วแต่คนเซต แล้วแต่หัวลูกสูบ แต่ผมจะเซตแบบนี้ เป็นแนวทางแล้วกัน อันนี้ก็ ว่ากันไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นแนวทางของใครของมันนะครับ ลองดูกันอีกทีนึง ถ้าสมมุติว่ามันแน่นไปเราก็เทตรงนี้เพิ่มไปเรื่อยๆ แต่ว่าผมจะเทตรงนี้ ก็คือจะไม่ขุดเนื้อด้านล่าง จะค่อยๆไล่ข้างบน ไล่ๆไล่ๆไล่ๆจนมันกินไปเรื่อยๆ มันก็ค่อย